สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เบียร์ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มานั่งกินส้มตำกุ้งสดหรือว่าส้มตำถาดต่อเลยนะคะ เพราะว่าในห้องครัวเบียร์ไม่สามารถจะนั่งจะชิมให้ดูนะคะ คือว่า มันหนักมากอะค่ะ ค่ะ ก็เครื่องเขาเรียกเครื่องเคียงหรือว่าผักที่กินกับนะคะ ก็จะมีเป็นผักกาดดอกนะคะ แล้วก็ มี ผักบุ้ง กะหล่ำปี มีมะเขือค่ะ มีถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ผักสลัดอีก3อย่างนะคะ ที่แน่ๆขาดไม่ได้ แคบหมูค่ะ แคบหมูนี่เบียร์ไม่ใส่เอาไว้เยอะนะคะ พอดีเบียร์เปิดพัดลมอยู่เดี๋ยวมันจะยมอะค่ะ ลงมือเลยค่ะพี่วัน มีทั้งกุ้งสดนะคะ กุ้งสะดุ้งนะคะ กุ้งลวกสะดุ้ง แล้วก็ หมูยอ วันนี้กินกับเส้นมาม่าค่ะ ลุยเลยค่ะ จัดเลย กินอะไรก่อนดี กินแค่หมูก่อน ชิมน้ำก่อน พี่วัน สาวซะอีกพอเลย
อืม
<laughs> กินแบบที่เขาสาวกินเอาไม่เป็น ลองดู กุ้งสดๆเลย คำใหญ่ๆเลยค่ะ
มาจ้าแซ่บๆตำบักหุ่งนำกันจ้า คำใหญ่ๆเลย กินเตอกันเจ้าลำๆเตอกันเจ้า
หมูยอนะคะ แซ่บบ่ แซ่บเด้
แซ่บโพดแซ่บโพ พูดดิ แซ่บโพดแซ่บโพ แซ่บอีหลีอีหลอ
แซ่บโพดแซ่บโพ แซ่บอีหลีอีหลอ พี่วันสอนนะคะ
กุ้งสดจ้า ยั่วๆจ้าแซ่บแซ่บ
ที่เขาสาวสาวกินอย่างเนี้ย ทำไม่เป็น ถ้าตำส้มตำตำแตงถ้าไม่ใส่น้ำมะขามนี่ไม่แซ่บเนาะพี่วันเนาะ ใส่น้ำมะขามเปียกมันจะแซ่บ
จะนัว วันนี้ขออนุญาตลุยมือเลยนะคะใช้มือเลยเนาะของแซ่บ
นี่คือครั้งแรกของเบียร์จริงๆนะคะที่ทำกุ้ง ทุลักทุเลมากทั้งแกะกุ้งทั้งเอาเส้นอะไรมันออกล้างโซดา เปิ้นไข้หัวที่เปิ้นจะสาวกินที่แล้วเปิ้นย่ำจัง
ค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็เป็นเอง ของอร่อยค่อยกินค่อยเป็น
เอามือยุ้มแบบถนัดก็ได้ ลองกุ้งสะดุ้งดู น้ำมันมามีทางนี้พี่วัน
แซ่บแซ่บพี่น้อง กินตำบักหุ่งจาก กุ้งสดจ้ะ กับเส้นมาม่าเด้อจ้ะแล้วก็วันนี้บ่เอาเส้นขนมจีนมาเด้อ กินดูหลายเบื่อเมื่อวานก็กินกับขนมจีนนี่ขอกินเป็นเส้นขนม เส้นมาม่าเด้อจ้ะ
นี่ ถ้าเป็นสไตล์เบียร์มันต้องแบบนี้ มันต้องม้วนๆ
มาจ้าพี่น้องสุขุทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้า นัวๆน้ำกันจ้าแซ่บๆ น้องเบียร์หิวข้าวพี่วันก็หิวข้าว เลยไม่ค่อยพูดอะไรเลย วันนี้ไม่กินข้าวนะคะก็ มีอะไรหลายๆอย่างมีเครื่องมีทั้งผักมีทั้งกุ้งมีทั้ง มาม่าแล้วก็มีทั้ง หมูยอ เลยไม่กินข้าวกันนะคะวันนี้
เรากินแต่ส้มตำหิวข้าวกันมาก จะดูดขึ้นแบบแรงๆก็ กลัวมันกระเด็นเข้าตา
พอดีพองาม
ทำไปเรื่อยก็กรอบอยู่นะคะ พี่วันไม่เข้าไปดูตอนแกะกุ้งตลกมาก กลัวมันจะเละได้ไง ตัวใหญ่มาก โอ้ย
เอาพริก จ้ากุ้งลวกกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจ้า ยั่ว
กุ้งนี่ถ้ามันสดมันจะหวานเนาะ พี่วันคิดว่าหมดไหม หมดอยู่เหรอ หมดก็หมด
หมดกุ้ง กุ้งหมด แล้วก็ ไอเนี่ยอะไรนะหมูยอหมดผักน่าจะไม่หมด ส้มตำก็น่าจะไม่หมด อร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ด เผ็ดแต้ๆเจ้าเฮ้ยอร่อยก็อร่อยเจ้า
ไม่ได้ใส่เยอะนะ20 เม็ดเอง
ฮะ
20 เม็ดเอง
<laughs>
<laughs>
ไม่เยอะ
อาจจะเกินนิดๆอยู่ ถ้าไม่เผ็ดแบบนี้มันไม่แซ่บไงพี่วัน
ก็น่าจะใช่มั้ง
มาค่ะพี่น้องไต้ตั้งเซง ในลาดกำไต้ต่อกันหลายวันเนี่ยค่ะเนาะ กินส้มตำกุ้งสด น้ำปลาร้าหอมหอม พริกเผ็ดเผ็ด กุ้งก็สดสดกรอบกรอบค่ะ เฮ็ดเอาวังก้อยเซ็งๆค่ะ อร่อย เนื้อกุ้งสดนะหวานหวาน ขอกินนี่นะ ขอกินกุ้งสะดุ้ง อร่อยกับก็ละนึงเมียวค่ะกุ้งลวกกับกุ้งสดๆหวานก็ละนึงเมียวอันนี้ก็ อย่าไปลวกถึงค่ะกุ้งเนี่ยค่ะลวกถึงมันหดมันแข็งอ่ะ เอาแบบคือมันแบบสะดุ้งสะดุ้งตกใจอีกหนึ่งก็พอ อันถ้าเป็นผู้ว่างเดียว จะตำน้ำพริกให้กิน
เอา นี่ละเดี๋ยวรอกินเนาะ เป็นผู้กินนี่ โอเคเลย
พี่วันบอกว่า พัดลมไม่ต้องเปิดก็ได้แบบไม่ร้อน จะร้อนที่ไหนคะพี่วันรอนั่งกินอย่างเดียวเบียร์อยู่ในห้องครัวร้อนมาก สบายมากผู้นั่งกิน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มากุ้งคนละตัวครับ
โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย เผ็ดแห้ง แซ่บๆจ้ากุ้งสดจ้าคำใหญ่ๆกินตั้งแต่เช้าเลยคำใหญ่ตลอด <laughs> แซ่บแซ่บจ้าเลยลืมตัวเลยกินคักกินแน่
คือว่า <coughs> เพิ่นได้กินของมักของแซ่บเพิ่นเว้าม่วน
<laughs> ของบ้านตกเก่า
เว้าม่วนเว้าหลายวันนี้
ส้มตำ แซ่บไรเลยจ้า
ของมักเปิ้นของชอบเปิ้น
โมกก็ออก สืบสาบสืบสาบโทษด้วยจ้า
หมดแล้วค่ะตัวนี้ จัดไปทั้งหางเลย ไหวไหม ขนาดเปิ้นว่าเปิ้นเป็นคนนั้นกินพริกสุดยอดแล้วนะ ยังว่าเผ็ด
กินแบบนี้เราคิดถึงอยู่นา อยู่กลางทุ่งนา กินหลายๆคนสุบสับสุบสับ อร่อยอร่อย
ไปเอาน้าใคร
นาบ้านตัวเก่าไงล่ะ
อืม ที่ร้อยเอ็ดมีนา
ได้ ทำนา เกี่ยวข้าวดำนาตำมะละกอตำส้มตำเนี่ยพญาป๊อกป้องเนี่ย โอ้โคตรเลยอาหารอะไรก็ไม่เอาไม่ต้องมาแลก
บ้านตัวเองเขานะ บ้านตัวเองเขาเป็นนะ
ใช่
ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ แสดงว่าพี่วันเป็นคนเกินร้อยวะเนี่ย <laughs> ร้อยเอ็ด
จะหมดจริงๆอ่ะ
อืม
ไปกินมาจะหมดจริงๆ เป็นอาหารที่ถูกปากตัวเอง อาหารภาคตัวเอง
เสื้อตัวนี้มันมึนมันชอบมาข้างหน้านี่ติ๊ก มันมึนหรือว่ามันหด
มันโคตร มันนุ่น
<laughs> เสื้อมันหด กินกินไปมันก็ไหลมาข้างหน้านี่ติ๊ก
คนยืดออกมากกว่ามั้ง
เสื้อหดค่ะทุกวันนี้เสื้อเบียร์หดไปหมดเลย ยิ่งตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยเสื้อผ้าหดมากเลยค่ะ
โทษเสื้อ ตัวเองยืดออกไม่ใช่
<laughs> ถูกใจพี่วัน แต่มันก็คือความจริงนะคะ เบียร์ทำ YouTube มา2 เดือนกับอีก 2 เดือนกับอีกประมาณ3 วัน 4 วันนี่นะคะ เสื้อหดหมดเลยค่ะ สงสัยต้องเปลี่ยนไซส์ใหม่
ตัวเองยืดออกไม่ว่าบอกว่าเสื้อหดพี่น้องเอ้ย กินดีอยู่ดี แซ่บเฮ็ดของแซ่บๆพาไปกินแต่ของแซ่บๆเฮ็ดแต่ของแซ่บๆกิน
กินอย่างเดียว โอ้ย
อ้วนก็ต้องยอมอ้วนเนาะของแซ่บ
ทำกับข้าวเกือบทุกวันนะคะ บางวันก็ ไม่ทันได้ไปวิ่ง บางวันก็ได้ไปวิ่งบ้างเนี่ย บางวันออกไปก็ไปโดนฝนแล้วก็กลับมา <laughs> หน้าฝนต้องทำใจค่ะ ไม่เป็นไรพี่วัน อีกหน่อยเราไม่ต้องเดินให้เหนื่อย กิ้งเอาอะ <laughs> เดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายคำนี้นะคะ ไม่ไหวแล้ว
มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน สิหมดแล้วว่าสิบ่หมดก็ได้ถาดหนึ่งหมดแอนแซนแล้วจ้ะสองคนแซ่บหลายอันนี้มันหยังนี่กุ้งโอ้ยแม่นบ่โอ้หมูยอเหรอ
หมูยอ <laughs>
<laughs> ตาบ่ดีเนาะ <laughs> คำใหญ่ๆเด้อจ้าแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อจ้า
อีกหน่อยถ้าจะได้ใส่แว่นดำนั่งกินข้าว หมูยอชิ้นใหญ่ไม่ใหญ่หาว่าเป็นกุ้งใช่ไหม เดี๋ยวเบียร์ไปหาซื้อแว่นดำมาให้ใส่ เบียร์กับพี่วันก็พามากินส้มตำนะคะ จะเรียกว่าส้มตำกุ้งสดก็ได้ หรือว่าส้มตำถาดก็ได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งกุ้งสด กุ้ง ลวกสะดุ้ง แล้วก็หมูยอลวก แล้วก็ เรากินกับอะไรนะคะ ที่เป็นเส้นๆ มาม่า กินกับมาม่าด้วยนะคะ ผักนี่เหลือเยอะเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็ ขอฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะ สำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ